หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาสิ
Hết cái lấy, hết cái không lấy luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดเลยสิ
Hết luôn đi.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาสิ
Hết cái lấy, hết cái không lấy luôn đi.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดเลยสิหมดมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเลยสิ
Hết cả không, cả không không luôn đi.
ไม่เหลือมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมลูก
Không dư sót cả không, cả không không.
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không, cả không không.
ไม่เหลือเลยสิทั้งไหมทั้งไม่ไหมอ่ะ
Không dư sót luôn đi. Cả không, cả không không.
หมดตัวหมดเองลูก
Hết chín cái hết rồi.
ไม่เหลือตัวไม่เหลือเอง
Không dư sót, chín cái không dư sót.
พร้อมกันเลยสิไม่พร้อมกันเลยสิ
Đồng thời luôn đi.
ไม่มันทั้งไหมทั้งไม่ไหมลูก
Không cả không cả.
มันจะได้ไม่เหลือทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Thế thì không dư sót cả không cả không không.
อะไรหมดเลยลูก
Hết luôn luôn.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาเลยนะไม่
Hết cái lấy, cái không lấy.
เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาลูก
Hết cái lấy, hết cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดมันทั้งตัวไหมตัวไม่ไหมนั่นแหละลูก
Hết cả cái không,
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
không cả không cả không không.
หมดทั้งตัวเอาตัวไม่เอานั่นแหละ
Hết cả cái lấy, cả cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดตัวหมดเอง
Hết chính cái hết.
หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมดลูก
Hết cả cái hết, cả cái không hết.
ไม่เหลือตัวไม่เหลือเอ งลูก
Không dư sót chính cái không dư sót.
ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ
Không dư sót cả cái dư sót cả cái không dư sót.
ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ
Không dư sót cả cái dư sót cả cái không dư sót.
พร้อมกันเลยลูกอย่าแค่นี้แค่นั้นสิ
Đừng giới hạn này giới hạn
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตสิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
không có giới hạn,
ก็พร้อมกันไปสิล้างพร้อมกันไป
thứ mà vô cùng vô lửa đồng thời luôn
สลายพร้อมกันไป
và tắt lửa đồng thời luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันไป ทั้งหมดแหละทุกสิ่งทุกอย่างลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy, đồng thời luôn hết mọi thứ.
มันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยว่างล้างช่วย
Sẽ giải giải thoát
ไร้ร่อง รอยล้างช่วย
xóa luôn giải giúp vắng dấu vết.
Dập tắt rửa đi.
อย่าทีละอย่างสองอย่างสิทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอย่าง
Mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันเลยสิทุกอย่างลูก
Đồng thời luôn đi mọi thứ.
ไม่ก็ไม่พร้อมกันเลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่สิพร้อมกันสิทุกอย่างลูก
Cả không cả không không, đồng thời mọi thứ.
ไม่ใช่มัวแต่ทีละอย่างสองอย่าง
Chứ không phải cứ mải mê từng thứ từng thứ một.
หมดทั้งตัวไม่หมดทั้งตัวไม่ไม่พร้อมกันเลยสิ
Hết cả cái không, hết cả cái không không, đồng thời đi.
ไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่ไม่สิ
Không cả cái không cả cái không không luôn đi,
พร้อมกันเลยสิ
luôn đi.
ลูกไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Không dư sót ngay cả chính cái không dư sót.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอ ง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาหมดตัวไม่เอา
Cái không lấy hết cái không lấy.
ตัวไม่เหลือก็หมดตัวไม่เหลือเอ
Cái không dư sót thì hết chính cái không dư sót.
ง ทุกอย่างลูกเรื่อยๆหน่อย
Mọi thứ luôn.
เลยแคบเลยกว้างหน่อยสิ
Vượt ngoài hẹp, vượt ngoài rộng.
เลยแคบเลยกว้างสิ
Vượt ngoài hẹp, vượt ngoài rộng.
สิไม่มีขอบเขต สิ
Không có giới hạn luôn đi.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาสิ
Hết cái lấy, hết cái không lấy đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาส
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
ิ จะได้ไม่มีขอบเขตไป ลูก
Như thế thì không có giới hạn luôn.
ไม่ มีที่สุดไม่มีประมาณไปไร้ ร่องรอยล้างไปว่าง
Vô tận vô biên luôn, bóng dấu vết rửa luôn.
ล้าง ไป คลายทิ้งคลายไป
Giải tỏa bỏ giải tỏa luôn.
คลาย หลุด คลายช่วยหลุดช่วยไป คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa giúp giải thoát giúp luôn.
ไป คลายช่วยหลุดช่วยไป
Giải tỏa giúp giải thoát giúp luôn.
ทิ้งตัวทิ้งไป
Bỏ cái bỏ luôn.
ไม่เอาตัวไม่เอาไป
Không lấy cái không lấy luôn.
ทิ้งตัวทิ้งไปสิ
Bỏ cái bỏ luôn đi.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยส
Không lấy chính cái không lấy luôn đi.
ิ ไม่มีขอบเขตไปลูก
Không có giới hạn luôn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên luôn.
แค่นี้แค่นั้นมันก็หงุดหงิดวุ่นง่ายรำคาญ
Giới hạn này giới hạn nọ thì cứ khó chịu, bức xúc.
แหละ แค่ อะไรมันก็ แค่ทุกข์
Giới hạn ở cái gì thì giới hạn ở khổ.
แค่อะไรมันก็อยู่แค่เวทนาแหละ
Giới hạn ở cái gì thì giới hạn ở cảm thọ.
แค่อะไรก็อยู่แค่อนิจจังทุกขังอนัตตาลำบาก
Giới hạn ở cái gì thì chỉ giới hạn ở vô thường, khổ, vô ngã.
ละ ไม่มันทั้งไหมทั้งไม่ไหมสิ
Không cả không cả không không luôn đi.
หมดมันทั้งไหมหมดมันทั้งตัวไหมตัวไม่ ไหม
Hết cả cái không, hết cả cái không không.
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมส
Không cả không cả không không luôn đi.
ิ หมดทั้งตัวไหมหมดทั้งตัวไม่ไหม
Hết cả cái không, hết cả cái không không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy luôn đi.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy.
นั่นแหละหมดทั้งตัวไหมหมดทั้งตัวไม่ ไหมเลยลูก
Hết cả cái không, hết cả cái không không luôn.
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
จะได้หมดทั้งตัวไหมตัวไม่ ไหม
Như thế thì hết cả cái không, cả cái không không.
นิพพานไม่มีนะไหมไม่ไหม
Niết bàn không có không không không.
แต่เมื่อไปหลงมี ทั้งไหมทั้งไม่
Nhưng mà khi mà ảo tưởng có
ไหมลูกก็ นั่นหมดเลยทั้งไหมไม่ ไหมไหมมันทั้งไหมทั้ง
thì con hãy cho hết luôn, cả không cả không không.
ไม่ไหมมันจะได้หมดทั้งตัวไหมตัวไม่ ไหม
Không cả không cả không không. Như thế thì hết cả cái không cả cái không không.
ถอยเลยลูกถอยจากเอาถอยจากไม่เอา
Lùi từ lấy từ không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่เลยถอยจาก ไม่ไม่ไหมเลยสิไม่
Không thì con hãy lùi,
มันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
lùi từ không không không. Không cả không cả không không.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไหมส
Không thì hãy lùi từ không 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 đi.
ิไม่มัน ทั้ง ไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
ไม่เอาก็ถอยจากเอาถอยจากไม่เอาเลยส
Không lấy thì hãy lùi từ lấy từ không lấy đi.
ิ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ถอยจากตัวถอยเอง
Lùi từ chính cái lùi.
หมดทั้งตัวถอยหมดทั้งตัวไม่ถอย
Hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
ถอยแล้วก็ถอยอีก ถอยจากตัวถอยเองอี
Lùi rồi lùi tiếp, lùi từ chính cái lùi tiếp.
ก เดิน จะวกกลับไปแช่ไปซึมไปทรงแล้วก็ถอยอี
Nó lại quay trở lại để chìm, để đắm, để duy trì thì con hãy lùi tiếp.
กถอยจากตัวถอยเองอีก จะวกกลับมาแช่มันซึมมา ทรงลูกก็
Nó lại quay trở lại để mà chìm mà đắm mà duy trì cái trạng thái thì hãy không lấy chính cái không lấy tiếp.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอา อีก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆ อีก
Không lấy cả lấy cả không lấy liên tục tiếp.
คลายทิ้งคลายคลายทิ้ง คลายเรื่อยๆคลายช่วยหลุดช่วย
Giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa bỏ giải tỏa. Giải tỏa giúp giải thoát giúp.
ถอยแล้วก็ถอยอี
Lùi rồi lùi tiếp.
ก ถอยมันถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย อีก
Lùi từ cái lùi, từ cái không lùi tiếp.
ถอยจากกายถอยจากจิต
Lùi từ thân, lùi từ tâm,
ถอย จากสรรพสิ่ง
lùi từ mọi thứ.
ถอยจากตัวถอยเอง
Lùi từ chính cái lùi.
ไม่เอากายไม่เอา จิตไม่เอา
Không lấy thân, không lấy tâm, không lấy mọi thứ.
สรรพสิ่ง ไม่เอาตัวไม่เอา เอง
Không lấy chính cái không lấy.
มันจะได้หมดทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Như thế thì hết cả cái lấy, cả cái không lấy.
ถอยจากกายถอยจาก จิต ถอยจากสรรพสิ่ง
Lùi từ thân, lùi từ tâm, lùi từ mọi thứ.
ถอยจากตัวถอยเอง
Lùi từ chính cái lùi.
หมดทั้งตัวถอยหมดทั้งตัว ไม่
Hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
ถอยจากตัวถอยเอ ง
Lùi từ chính cái lùi.
ถอยแล้วก็ถอยอี
Lùi rồi lùi tiếp.
ก ไม่ใช่ถอยหลังนะ ถอยจากตัวถอยเอง
Chứ phải là lùi lại đằng sau nhé. Lùi từ chính cái lùi.
ถอยหลังถอยไปไหน
Chứ phải lùi đi đâu.
ถอยจากตัวถอยเอ ง
Lùi từ chính cái lùi.
มันตรงอะไรมันก็ทุกข์เท่านั้น แหละตรงอะไรมัน
Nó ở chỗ cái gì thì khổ chỗ.
ก็ทุกข์ตรงอะไรนั่นแหละ
Nó
ว่าแต่ตรงอะไรมันก็ทุกข์แต่
khổ chỗ cái gì? Cứ ám ảnh ở chỗ cái gì thì khổ ở cái chỗ đấy.
ตรงอะไร ตรงอะไรมันก็ทุกข์ตรงนั้นแหละ
Ở chỗ cái gì thì khổ ở cái chỗ đấy.
จึงให้ไม่เอาแม้กระทั่ง ตัวไม่เอา
Vì thế mới cho không lấy chính cái không lấy.
เอง อย่ามันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Không dư sót ngay cả chính cái không lấy.
จึงให้ถอยแม้ กระทั่งถอยจากตัวถอยเอง
Vì thế mới cho lùi từ chính cái lùi.
อย่าให้เหลือแม้กระทั่งตัวถอย
Lùi không dư sót ngay cả cái lùi.
ทุกอย่างก็จากถอยตัวถอย เองจากไม่
Mọi thứ từ lùi từ chính cái lùi, từ không lấy chính cái không lấy.
เอาตัวไม่เอาเองทั้ง นั้น มัวแต่เอามัวแต่ไม่เอาก็เป็นทุกกิริยา
Cứ mải mê lấy, mải mê không lấy thì cứ là hành vi khổ.
Grasping, not grasping, that is suffering.
ถอยจากตัวถอยเองไม่ใช่ถอยจาก อะไร
Chứ không phải lùi khỏi cái gì.
That is wrong. It is not that is not
แต่ถอยจากอะไรมันก็ยังไม่หมดตัวทุกกิริยาเพราะ มันยังคา
Lùi khỏi cái gì nó vẫn chưa hết cái hành vi khổ.
ตัวถอย จากอะไรอยู่ ถอยจากตัวถอยเอง ถอยตัวถอยเอง
Lùi từ chính cái lùi, lùi từ chính cái lùi.
ตัวถอยหมดตัว ถอย เอง
Cái lùi hết cái lùi.
Trying to do it.
ละหมดทั้งตัวเอาหมดทั้ง ตัวไม่เอา
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy như thế.
อย่างนี้ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาหมดทั้ง
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา
Hết cả cái lấy cả cái không lấy.
ก็ หมดทุกกิริยา
No more grasping, not grasping, that is
ตัวเอาตัวไม่เอาก็ยังเป็นทุก กิริยาอยู่นะ
Cái lấy cái không lấy nó vẫn còn là hành vi khổ.
grasping, not grasping,
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ได้หมดทั้งตัวเอาหมด ทั้ง ตัวไม่เอา
Như thế thì hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy.
หมดตัวทุก กิริยา
Như thế thì hết hành vi khổ.
เลิกบำเพ็ญทุกกิริยา
Hết tu luyện hành vi khổ.
ดั้งเดิมแท้มันมีที่ไหนเล่าเอาไม่ เอามันไม่มี
Nguyên gốc ban đầu nó có ở chỗ nào, lấy không lấy, nó không có.
จะมาหลง
Grasping or not grasping.
เอาหลงไม่เอามันก็เป็นทุกกิริยา
Ảo tưởng lấy, ảo tưởng không lấy, như thế mà trở thành hành vi khổ.
Grasping, not grasping, and that is why
ดั้งเดิมแท้มันมีที่ไหน เล่า ทั้งไหมทั้งไม่
Nguyên gốc ban đầu
ไหมก็มัวแต่มาหลงไหมหลงไม่ไหมมัน
nó có ở chỗ nào, không không không.
ก็ทุกกิริยา
Ảo tưởng không, ảo tưởng không không, vì thế mà thành hành vi khổ.
that it is either mine or not mine. But when you are dealing mine and not mine, it is
ดั้งเดิมแท้มันมีที่ไหน เล่าทั้งมีทั้งไม่มี
Nguyên gốc ban đầu nó có ở chỗ nào, có không có,
ก็มาหลงมีหลงไม่มีมันก็เลยกลายเป็น
ảo tưởng có không có, vì thế mà trở thành hành vi khổ.
ทุกกิริยา มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Nó không có cả có cả không có, nguyên gốc ban đầu
ดั้งเดิม แท้เนี่ย มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
nó không có cả có cả không có.
ไม่ใช่ว่าดั้งเดิมแท้เนี่ยไม่มีอะไรมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không phải là nguyên gốc ban đầu là không có cái gì. Nó không có ngay cả cái không có.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี อะไรนั่นแหละ
Nó không có ngay cả chính cái không có cái gì.
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả cái không có.
Even the not having
มันหลงไม่มีมัน หลงมีหลง
Ảo tưởng không có, ảo tưởng có, ảo tưởng không có, vì thế mà thành hành vi khổ.
ไม่มีมันก็ เป็นทุกกิริยา
have and not have, and it becomes suffering.
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งนิพพานเอง
Niết bàn không có ngay <coughs> cả chính niết bàn.
มาหลงมีนิพพานมาหลงไม่มีนิพพานมันก็เลยกลาย
Ảo tưởng có niết bàn, ảo tưởng không có niết bàn.
เป็นทุกกิริยาในตัวหลงมีหลงไม่ม
Vì thế mà trở thành hành vi khổ trong cái ảo tưởng có, ảo tưởng không có.
ี มัวแต่มาหลงนิพพานหลงไม่นิพพาน มันก็เลยกลายเป็นทุกกิริยา
Cứ mải mê ảo tưởng niết bàn, ảo tưởng không niết bàn, vì thế mà hành vi khổ.
นิพพานน่ะไม่มีแม้กระทั่งนิพพานเอ
Niết bàn không có ngay cả chính niết bàn.
ง
Nibbana or Nibbana.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Nibbana
Không có ngay cả chính cái không có.
Nibbana is not
มาหลงมีหลงไม่มีมันก็ เลยกลายบำเพ็ญ
Ảo tưởng có, ảo tưởng không có, vì thế mà trở thành tu luyện hành vi khổ,
ทุกกิริยากลายเป็น บำเพ็ญทุกกิริยา
trở thành tu luyện hành vi khổ.
By
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có, cả có, cả không có.
ี นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Niết bàn nó không thuộc là là hay không là.
มัวแต่มาหลงเป็นหลงไม่ เป็นมัน ก็เลยกลายเป็นบำเพ็ญทุกกิริยา
Cứ mải mê ảo tưởng là, ảo tưởng không là, để trở thành tu luyện hành vi khổ.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น อะไร
Niết bàn nó không thuộc là là hay không là cái gì,
ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
không thuộc là là hay không là.
มัวแต่หลงเป็นหลงไม่ เป็นมันก็เลยกลาย
Cứ mải mê ảo tưởng là, ảo tưởng không là,
เป็นทุกกิริยา
vì thế mà trở thành hành vi khổ.
ฉะนั้นก็ย้ายมันเหลือลูก ทั้งไม่ไม่ไม่
Thế đừng để nó dư sót cả không cả không không,
ย้ายมันเหลือทั้งเอาไม่เอา
đừng để nó dư sót cả lấy cả không lấy.
Either mind or not mind, grasping or not
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ เอง
Không dư sót ngay cả chính cái không dư sót.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอ ง
Không dư sót ngay cả chính cái không dư sót.
ย้ายมันเหลือลูกทั้ง ไม่ไม่ไม่
Đừng để nó dư sót không, cả không cả không không, đừng để nó dư sót,
ย้ายมันเหลือ ทั้งเอาไม่เอา ไม่เหลือแม้ กระทั่ง ตัวไม่เหลือเอ
lấy không lấy.
ง
Không dư sót ngay cả chính cái không dư sót.
Not feeling
ย้ายมันเหลือไหมลูก ทั้งยึดทั้งไม่
Đừng để nó dư sót không, cả dính cả không dính.
ยึด ย้ายมันเหลือลูก ทั้งละทั้งไม่
Đừng để nó dư sót, cả từ bỏ cả không từ bỏ.
ละย้ายมัน เหลือ ทั้ง สละแล้วไม่สละ
Đừng để nó dư sót, cả xả ly cả không xả ly.
ย้ายมันเหลือ
Đừng để nó dư sót.
ทั้งตัวสละตัวไม่สละย้ายมัน เหลือ
Cái xả ly cái không xả ly, đừng để nó dư sót.
ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không dư sót, cả dư sót cả không dư sót.
All gone, not all gone.
ถ้ามันยังเหลือ ตัว คอยละตัว
Nó vẫn còn cái dư sót, cái cố từ bỏ, cái cố không từ bỏ
คอยไม่ละอยู่ก็เป็นทุก กิริยาอยู่
thì vẫn còn là hành vi khổ.
แย้มันเหลือลูกทั้ง ตัวละตัว
Đừng để nó dư sót đâu, cả cái từ bỏ, cả cái không từ bỏ,
ไม่ละ ตัวคอยละตัวคอยไม่ ละอย่าให้มันเหลือ
cái cố từ bỏ, cái cố không từ bỏ, đừng để dư sót.
ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không dư sót, cả dư sót, cả không dư sót.
นี่แหละอย่าให้มันเหลือ ลูกทั้งไหม
Thế, đừng để nó dư sót con, cả không cả không không.
ทั้งไม่ไหม อย่าให้มันเหลือทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Đừng để nó dư sót không không không.
ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không dư sót, cả dư sót, cả không dư sót.
จะไปคอยไหม้จนแน่นหน้าอกจุกคอหอย
Cứ cố không cho đến khi nó tắc nghẽn ở
กินไม่ ได้ถ่ายไม่ออก
lồng ngực, ăn không được,
ฮะ
đi vệ sinh không ra.
มันไม่มีนะทั้งไหม้ไม่ ไหม้ดั้งเดิม
Nó không có đâu, không không không.
แท้เนี่ยมันไม่มี
Nó không có,
ทั้งมีทั้ง ไม่มี
cả có cả không có.
ก็ไปหลงไหม้มีไหม้กันเองไปหลงมีไม่มี
Tự ảo tưởng đi có không có,
กันเอง ดั้งเดิมแท้มันไม่ม
tự ảo tưởng không không không,
ี ทั้งมีทั้งไม่มี
nhưng nó không có.
มันไม่มีด้วยทั้งละไม่ละ ลูกก็ไปหลง
Nó cũng không có cả từ bỏ.
ละหลงไม่ละกันขึ้นมาเอง
Ảo tưởng tự đi từ bỏ không từ bỏ.
มันไม่มี ทั้งมีทั้งไม่ม
Nó không có, cả có cả không có.
ี ยงปัญญาแล้วก็ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิทั้ง นั้น
Trí tuệ, trí tẹo gì thì cũng đều là tham ái, xúi bẩy thêu dệt.
หลง ทั้งนั้น สติสมาธิ ปัญญาก็หลงทั้งนั้น
Niệm, định, tuệ, trí tuệ đều là ảo tưởng hết đấy.
ตัณหาปรุงแต่งทั้ง นั้นตัณหาเสี้ย
Tham ái
มทั้งนั้นตัณหา
thêu dệt đấy, tham ái xúi bẩy đấy,
เป็นผู้สร้างทั้งนั้น
tham ái tích hợp lên đấy.
แล้วก็บอกว่าเป็นผู้มีสติเป็น ผู้มีสมาธิเป็น
Và rồi nói rằng là người có niệm,
ผู้มีปัญญา
người có
อะไรล่ะ เป็นผู้มีตัณหาสิ
định, người có tuệ. Cái gì là người có?
ตัณหาเสี้ยมตัณหาสร้าง
Tham ái. Tham ái xúi bẩy, tham ái tạo dựng.
อยากไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มีก็มาหลง
Từ không có cả có cả không có, mà lại đi ảo tưởng có, ảo tưởng không có.
มีหลงไม่มี มัวแต่ตัณหาปรุงแต่งธรรม
Mải mê tham ái thêu dệt pháp,
มัวแต่ตัณหาเสี้ยมให้เอาธรรม
mải mê tham ái xúi bẩy cho đi lấy pháp.
ธรรมมันยังไม่เอาตัวมันเอง เลย แล้ว มีตัวอะไรไปเอา
Pháp nó còn không lấy chính nó,
ธรรม
thế thì cái nào đi lấy pháp?
อนัตตาไม่เคยเอากันในอนัตตา
Vô ngã chưa từng lấy trong vô ngã.
ธรรม มันไม่เคยเอากันในธรรม
Pháp chưa từng lấy trong pháp.
แล้วตัวอะไรเสี้ยมให้ไปเอาธรรม
Nhưng cái gì đi xúi bẩy cho đi lấy pháp?
ก็ตัวเสี้ยมน่ะก็ตัณหา นั่นเอง
Cái xúi bẩy đó chính là cái tham ái.
ปรุงแต่งธรรมเพื่อเอาธรรมอุปโลกธรรมเพื่อเอาธรรมบูร
Thêu dệt pháp nhằm để lấy pháp,
ณา การเพื่อเอา
giả hợp pháp nhằm để lấy pháp, tích hợp pháp nhằm để lấy pháp.
ธรรม บูรณาการธรรมเพื่อเอาธรรม ตัณหาเป็นผู้เสี้ยม ตัณหาเป็นผู้สร้าง
Tham ái là người xúi bẩy, tham ái là người tạo dựng,
ตัณหาเป็นผู้ปฏิบัติ
tham ái là người thực hành,
และตัณหาก็เป็นผู้รับกรรม
và tham ái là người nhận nghiệp.
อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งมีไม่ม
Đừng để nó dư sót ngay cả có không có.
ี ดั้งเดิมแท้นะมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Như gốc ban đầu nó không có, cả có cả không có.
ี อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งมีหรือไม่ม
Đừng để nó dư sót ngay cả có không có.
ี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có cả có cả không có.
ี มัวแต่หลงมีหลงไม่มี ก็เลยกลายเป็นทุกกิริยา
Cứ mải mê ảo tưởng có ảo tưởng không có, trở thành hành vi khổ.
อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Đừng để nó dư sót ngay cả chính cái không dư sót.
ไม่ เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không dư sót cả dư sót cả không dư sót.